เหรอคะนี่พี่พลอยทำเหรอคะนี่ อ๋อพี่พลอยต้องใส่ให้แน่นนะคะ มายายจะใส่ อ๋อนี่ก็จะใส่เหมือนเดิมนี่นะคะ
หนูหา
อันนี้เป็นชั้นขายของ ขอบคุณคุณป้าที่ส่งมาให้หนูนะคะ ขอบคุณคุณน้านะคะขอบคุณคุณป้านะคะคุณน้าคุณอาขอบคุณนะคะหนูจะขายของนะน้องเพชรพี่พลอยกับน้องเพชรจะขายของค่ะ
ติดแล้ว ติดแล้ว
นี่เหรอคะขายของเหรอคะ ขายของคะเนี่ย ทำไมเหลืออีกชั้นหนึ่งอะลูก ชั้นหนึ่งมันอยู่ตรงไหน
ขานะนี่
อะไรนะ
ขา
ได้ยังห้ามขึ้นนะขึ้นไม่ได้นะ ขึ้นไม่ได้นะคะ ขึ้นไม่ได้นะ อะไรจะประกอบยังไงเนาะนี่เนาะ
ต้องเราต้องดู
นี่คืออะไรนะ อันนี้ชั้นวางของนะลูกชั้นวางของ หนูก็วางสตรอเบอรี่ไงนี่ไง นี่วางสตรอเบอรี่อันนี้อะไร นี่ไงไม่รู้อ๋อ พังข้าวโพดโอ้ยน้องเพชรเก่งจังเลยนี่ข้าวโพดอร่อย นี่อะไรเห็ดฟางเหรอ โอ้ยอะไรเนาะยาขายยาที่ฟันก่อนอะ ขายยาที่ฟันกับแปรงที่ฟันหน่อยซื้อหน่อย ซื้อหน่อย เอ๊ ยายว่ามันต้องมีอีกชั้นหนึ่งไหม มีไหมลูก มีไหม หมดแล้วเหรอคะโอ้ อร่อย อร่อย ทำอาหาร เดี๋ยวยายดูชั้นก่อนว่าชั้นอยู่ไหน ขอบคุณหลายๆที่อายตาจึง เห็นเด็กกระโปโลคนหนึ่ง มีค่าต่อคำว่า ฮัก
ไม่ดีเลย
อายหูบอ ต้นทุนน้อยมาก แค่คำว่าฮัก เสร็จไปแล้วนะคะหนึ่ง เสร็จไปแล้วหนึ่งนะคะอ๋อนี่เขาใส่ไหน อันนี้เขาใส่ไหนอ๋อใส่ข้างล่าง หรือใส่ข้างบนใส่ข้างบนเหรอคะ ใส่ข้างบน อันนี้ใส่ให้หน่อยลูกอ่ะ น้องเพชรใส่อันนี้ให้หน่อยใส่รูอัดรูหน่อยลูกปิดรูให้หน่อยปิดรูให้หน่อยอ่ะ มาอ่ะพี่พลอยปิดรูให้หน่อย อ่ะปิดตรงนี้แหละรูอยู่ตรงนี้ อ่ะให้น้องทำด้วยลูกให้น้องทำด้วยให้น้องทำด้วยโอเคให้น้องทำโอเค ปิดไม่ถูกค่ะ ไม่ถูก ไม่ถูกค่ะ ไม่ถูก เอาทางนี้ลง โนโน ไม่ใช่ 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 หนูเอาฝั่งนี้ นี่นี่นี่หนูเอาตรงนี้ลง นี่ไง นี่ไง หนูเลื่อนเข้าไป เลื่อนเข้าไปหน่อยนึง นี่
อันนี้เหรอ
เดี๋ยวหาก่อน นี่ไง อ่ะ หนูเอาใส่ หนูใส่นะคะ หนูใส่ตรงนี้ หนูใส่ตรงนี้ นี่พี่พลอยใส่ตรงนี้ เอ๊ะ เก่งค่ะ เรียบร้อยนะคะ
ได้ดิ
ไหน
มาอีก